มันมีเรื่องถกเถียงหนึ่งในโลกโซเชียล ที่มีพาไปกราบตีนแม่ ไปเช็ดตีนให้แม่ เพื่อขอขมา ต่างฝ่ายก็ต่างอ้างเหตุผล ว่าเหตุใด แม่ลูกกันมันสิเป็นหยังแต่ว่าคันเอาตามพระธรรมวินัยอีหลีนิยม พาสิไปขอขมาแม่ เฮ็ดได้ แต่ว่าสิไปกราบตีนแม่นี่บ่ได้ ไปล้างตีนแม่ก็บ่ได้การขอขมา มันมีหลายวิธี ที่บ่ควรที่สิไปแตะต้องกายแม่ สิเป็นแม่ก็สร้างคันพระลูกนี่ไปแตะต้องอาบัติทุกกฎเลย คันมีอารมณ์กำหนัดพร้อม สังฆาทิเศษ เอาคันแม่ป่วย พาไปเช็ดตีนเช็ดตัวให้แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้แม่ อันนี้ก็ผิดตัวสั่นเฮ็ดบ่ได้ตัวสั่น แต่ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเพิ่นก็มีข้ออนุโลมอยู่ เพิ่นแห่งสรรเสริญอีกต่างหากพระภิกษุที่ไปปฏิบัติแม่ตอนแก่เฒ่าชรา ขอเพียงแค่ว่าบ่มีอารมณ์กำหนัด ในการปฏิบัติบ่แม่นว่าเห็นแม่นอนอยู่เตียงโอ้แม่คืองามแต่น้อแม่คือขาวแต่น้อฟาดกันนะอันนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายสู่ปาราชิก เจริญพร